ทั้งที่หมองจับมัน
ครับ สับหน่อไม้จะไปก้นไก่หลายเด้อ ก้นออกห่างๆบังคับหน่อไม้ไหม
มันมาหันไหนไงของความเสียดายมันไหม
โอ้กดลงเลิกๆมันเหงา กดลงเลิกๆเลย หนังดินเอาไป กินกับ เกี๊ยว
เอาดินใช่ไหมเด้อ
กดลงเลิกๆรด ครับชั่วมีมขาวจั่วเลยครับ
เนี่ย
โอ
พูนน่ะ
้ นอนขาวๆเลย
จืด
ต้ม
เป็นเงามัน
เยอะขาดแล้ว เอา โชว์ดู โชว์หน่อยปาดโชว์ ตัวยังไง ฝุ่นไปทั้งฝุ่นฝุ่นได้หลายได้หลาย
เสียดายมันจะปนพอ
ได้หลายนอทั้งฝุ่น
อันนี้
เบิ่งก่อนนี่4 5 6นอเอา
ยืม
เอาเบิดเลยเด้อ
อันนี้เอาให้เอาแนวมัน
ให้แนวมันหลด ขุดนอนั่งดินนะ คักอีเดีย ครับซับหน่อไม้ครับพี่น้องหน่อไม้เอียงอ่ะ เพื่อนว่าหน่อไม้เอียง
ถามกัน
หน่อไม้หวานบ่
เอาใหม่หวาน
ผู้ที่ฮู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้อง <laughs> สับหน่อไม้ครับ มีตัวนอนงามๆเอางัดลงไป
บ่ขึ้นแล้วบ่
แม่มเอา ขาดบ่
อู้นอนหนีบ่ขึ้น
เอา บัว ทำมาถึงลายมันเลยมันอยู่คนละฝั่งมันอยู่ฝั่งทั้งพี่ อยู่ฝั่งทางกระถางสิ เอา บัว จึ๊บ
จะนอน
คุณครับอันนี้ซับแล้วได้ครับ
นั่งดินเลย
นอนนี่นอนนั่งดินเลยอ่อนๆอันนี้ซับแล้วครับเรียบร้อยแล้วโอ
หวาน้
ย
ต้มจืด
นอนยังไง ขาดหลายแค่
มันก็โป่งขึ้นมาไหมหรอก เงามัน
ไม่
โอ้เสียดายจังเนาะ
โอ้ยบังซับทั้งปีเลย
เสียดายจัง
ครับ
น้อยอ้วนครับอ้วน
นอนอ้วนใหญ่ๆเลยนะ
โอ้มันขึ้นหลายครับคือว่า
พุ่นอ่ะซ้อนกันอยู่ พุ่นซับทั้งพุ่นทั้งพุ่นทางในทางใน
นี่เสียว
ซับทางใน บ่ซับทางพี่ทางในก่อน เอา
โอ้ยตายตายตาย
งาม อัว ออกมาแล้ว นี่
บ่แม่นได้อ่อนอยู่โอ้ได้แก่อยู่
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นน่ะ
พี่เอานอพี่โดดๆเลยพี่ เอามาตั้งพี่บัน
นี่นะ
นี่โดดๆใหญ่ๆเลยนี่ นี่ หน่อใหญ่ๆเลย
ทางมัน
นั่นละถึงแล้ว ปาด สับ อ๋อ
ทางมัน
เยี่ยม
เสียทางมัน
พี่น้องนอกใหญ่เลยครับ
เสียทางมัน ทางมันที่
อันนี้ซับแล้วแล้ว
ใส่อ่อนพอดี
ซับแล้วแล้ว ขาวๆเลยพี่ ปาด หน่อใหญ่ๆเลย
ว้า
โอ้ เป็นไดบ้านเป็นได
ได้แก้ปานนั้นตัวไปสิกินแก้ปานนั้น
นี่หน่อใหญ่ๆนี่
ว้า
หน่อใหญ่ๆเลย
เอาให้มันมีใหญ่แล้ว
บ่เมียบ่เมีย
ตรงดำจีน
เอาละ
เอาหน่อนี่ก็ได้ใหญ่ๆนี่ เอา
ทางพุ่นไปทางพุ่น
ยังบ่ มาเด้อสับหน่อไม้พี่น้องต้นหน่อใหญ่ๆ
เนี่ยเพิ่งแก่ฮอดนี่เนาะ ทางเลยจ้ะ
เอา จึบ งัด
แบ่งหมู่กันนำตัว
เอา งัด
พอละพอละ
งัด โอ้สะออนสะออนต้นหน่อใหญ่ๆ อ่อนซ้อน โอ้หน่อไม้ใหญ่ เรียบร้อยแล้วครับเหลืออยู่ ประมาณ6-7หน่อนี่แหละบ่ทันได้สับ นั่งค่อยเอา ผลงาน นี่ หมานหมานหมาน ยังหลายเลย ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้สุดยอดอีหลี คุณ นี่ครับยังเหลืออยู่ครับนี่เหลือหลายอยู่ครับนี่ อยู่นี่3 4ครับนี่หน่อหนึ่ง4 5 6 7หน่อครับเหลืออยู่8หน่อนี่แหละ อ่อนๆ ครับ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน สุดยอดเลย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวพาเบื้องต้นมันก่อน นี่ครับต้นนี่อันนี้กำลังปลูกได้โดนเติบแล้วครับนี่ นี่ครับต้นมันครับว่า ใบใหญ่ๆไม้ไผ่หยังบ่ พี่น้อง